นูแรกราดหน้า น่ากินนะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ 31 ธันวาคม 2563 นะ เราจะใช้ชีวิตวันสุดท้ายของปีอยู่ที่กทมจ้ะ นี่เราดีไซน์ไว้แล้วว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา เราจะใช้สถานีคูคตนะ มุ่งตรงไปหมอชิดแล้วก็จะไปที่ไหนต่อเพื่อนๆตามดูนะจ๊ะ โอเค มาอยู่กันที่วัดโพธิ์แล้วเราก็ไปตามหาร้านที่อยากกินแล้วมันไม่มีนะ ก็เลยเดินเข้ามาในซอยท่าเตียนดูดิว่ามันเหลืออะไรบ้าง มีร้านก๋วยจั๊บโบราณ ที่ยังไม่ใช่อีก แต่ทันทีที่เราเข้ามาถึง <laughs> ได้ยินเสียงร้านนี้ปงเปงปงเปงเราก็เลยอยากทานร้านนี้มาก เสียงได้ค่ะ เสียงได้ค่ะคุณป้า เสียงได้ เสียงกระทะ เสียงอะไรมันแบบเย้ายวนชวนใจ เราก็เลยเลือกเข้ามาทานร้านนี้ ไม่ต้องดังมากก็ได้
52 ปีแล้วค่ะ
ว้าวดูสะก่อนนี่คือผัดซีอิ๊วที่เราสั่งขอแห้งๆน่าทานมากค่ะ มาแล้วของเราจานแรกผัดซีอิ๊วแห้งๆบอกเลยชอบแบบนี้ หอมกลิ่นแบบก้นกระทะนิดๆอะนะ
ใช่หมูนะคะ
ร้านนี้ไม่มีชื่อเรียกเหรอคะคุณป้า
ซิมหกค่ะ
ฮะ
ซิมหก
ซิมหก
ค่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
อากงอาม่า
อ๋ออากงอาม่าตั้งไว้
อากงอาม่าชื่อมาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็
อ๋ออยู่ที่นี่มา52 ปี
52 ปี
โอ้ตั้งแต่ยุคตลาดรุ่งเรืองเลยเนาะ
ตั้งแต่โต๊ะโบราณนี่ค่ะ
อันนี้คือโต๊ะดั้งเดิมเลยนะตั้งแต่สมัย โอ้โหจะบอกว่าเดี๋ยวพอให้ดู ตะปูเหล็ก หนาๆแน่นหนัก แน่นๆนี่ยกไม่ไหวเนี่ย
รัชกาลที่ 5
โอ้คุณป้าเล่าให้ฟังว่าโต๊ะนี่นะเกือบ100 ปีหนาแน่นหนักมากตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่5เรามาดูกันดูแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะยังคงเหลืออยู่ประมาณ4นะ4โต๊ะมาแล้วของเราจานแรกผัดซีอิ๊วแห้งๆบอกเลยชอบแบบนี้หอมกลิ่นแบบก้นกระทะนิดๆอะนะนี่คือผัดไทยสูตรคนจีนที่เขาบอกนะพอเราลองมาทำดูแล้วสีมันจะซีดๆไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
อืม ก็พอได้พอกิน
ลองนะ
ไม่ใส่เต้าหู้ไม่ใส่กุ้งแห้ง
อืมไม่ใส่กุ้งแห้ง
อันนี้คืออะไรราดหน้าสูตรคนจีน
ราดหน้าสูตรจีน
แล้วเป็นไงคะ เหมือนราดหน้าเลย แต่ดิฉันอร่อยค่ะของดิฉันนี่ฉันชอบแห้งหอม
ก็คนฝรั่งคนจีนส่วนใหญ่เขาจะชอบกินผัดไทยอยู่แล้วอะ
แต่ผัดไทยร้านเราไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
แล้ว เราก็ถามเขาว่าเขาถามว่าทำไมผัดไทยเขาเป็นอย่างนี้ไม่มีสีสันไม่มีอะไรไม่มีน้ำ
เออเออเออ
ไอ้เต้าหู้ไม่มีอะไรแล้วส้มมะขามอะไรอย่างเงี้ยเราบอกของเขาของเราเป็นสูตรแบบนี้เป็นคนจีน
มะขามเออเออ เออไม่มี เออแล้วเขาว่าไง
แล้วเขากินแล้วเขาโอเคแล้วเขาบอกอู้อร่อยมาก really good
<laughs> Very good คุณป้าก็เก่งเนาะเนี่ยเป็นแบบว่าทูตวัฒนธรรมมากเลยอะพูดภาษาอังกฤษโอ้โห
เขาบอก very good very good บางคนชูสองนิ้วให้
เจ๋ง อืม ก้าวขาออกจากร้าน16ไม่ไกลค่ะข้ามถนนไปนิดเดียวกำลังจะไปกินต่อที่ก๋วยจั๊บ ท่าเตียนจ้า นี่เขาบอกว่ามาเที่ยววัดต้องกินก๋วยจั๊บท่าเตียนก็ต้องลอง รับคนละครึ่งด้วยนะ หน้าตาดีอ่ะ ก๋วยจั๊บอร่อยหน้าตาดีมาก อืม ชิมก่อนเขาบอกว่าชิมก่อนปรุง ใครถามก่อน ไปวัดพระแก้วอะค่ะ เอาให้ถึงตรงประตูที่เข้าเลยนะ ไปผิดมาหลายประตูแล้วเนี่ย <laughs> ตอนกันไป คือแบบเราต้องศึกษานะ เพราะเดี๋ยวนี้เขามีจุดคัดกรองไม่เหมือนกันน่ะ เออ สวยปะนี่ บรรยากาศวัดพระแก้ววันนี้แบบดีมากอ่ะ คือแบบคนน้อยแล้วแบบ ดีดีงามดีต่อใจ บรรยากาศวันพระแก้วในวันที่ 31 นะ ธันวาคม 2563 ใกล้จะปิดมากแล้ว คนน้อยมากแล้ว งดงาม สถานีต่อไป วัดโพธิ์ ข้ามฝั่งมาแล้ว เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบเรือ <laughs> จะมีเป้าหมายคือ ชื่อวัดอรุณ มาถึงแล้ว วัดอรุณจ้ะ ตอนนี้นี่คนมารอ ถ่ายภาพ กันเยอะมากนะ คือแบบ มืออาชีพมือสมัครเล่นมืออะไรต่างๆ ก็มารอรุ้นกันนะคะ บางส่วนก็ งานชุมนุมจอมยุทธเลยทีเดียว
พายเรือด้วย
เราเลือกถนนแปลงนาม เปรี้ยมากนะคะร้านที่ดิฉันเลือกคือร้านครัวพรใหม่ เมนูที่เราเลือกมี4อย่าง หอยนางรมทอดใช่ไหม1แล้วก็
ทะเลกระทะร้อน
สุกี้แห้งทะเลกระทะร้อนมีกระเฉดราดน้ำภูเขาไฟ และอะไรอย่าง
แค่นี้ครับสี่อย่าง
ครบแล้วเหรอโอเคเมนูแรกราดหน้า น่ากินนะ เมนูต่อมาหมี่กระเฉด เป็นไงมั่งกระทะร้อนแรงนาม
ได้อยู่
ได้ปะ นี่คือราดหน้าใช่ปะ ราดหน้าแล้วเนี่ยอยู่กระปุงแล้วมีไข่เหรอตรงกลางใช่ไหม
เนี่ย
รสชาติเป็นไง เดี๋ยวลองชิม กลมกล่อมไหม
ได้อยู่นะ
อันนี้คือ100นะใช่ปะ
ได้
เราก็แบบซื้อมาหลายๆอย่าง แบ่งกิน คุณลูกหมี่กระเฉดเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้ให้คะแนนอันนี้อร่อยนะ
อันนี้เนาะอันนี้อร่อยมาก
ชอบเนอะกุ้งก็ใหญ่อ่ะ
อันนี้ชอบกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
ดูดิ
นี
เดี๋ยวไป่ดูแบบช้อน แล้วอ่ะไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ <laughs> แล้วอันนี้ของอะไรคะ
ไว้เท่าไหร่ครับ
น่าทานมากเลย ซอส คุณลุงคะเชิญค่ะราดมาเลยค่ะ น่ารับประทานราดนะควรราดปะ
ได้เลยนะคะ
วนๆไงคะคุณ
เอาแล้วนะ
โอ้
เออ
ที่ไหนอ่ะ
มันจะห้องน้ำแต่ก็
โอเค
ออกจากบ้านอ่ะ
พอแล้ว ว้าว ครบ4จานพอดี ครบ4จานพอดี สุกี้ ราดหน้าหมี่กระเฉดแอน หลังจากสรุป 4จานนะ
นี่กุ้งก็เหลือถือว่ากินขนาดนี้ก็โอเคนะ
โอเคเรามาโหวตกันนิดนึงนะ ในฐานะที่แบบมากินกับ DJ PThip เนี่ย 4จานเนี้ยให้คะแนนจานไหน หรือว่าตัวเองชอบจานไหนมากที่สุด อ่ะพี่ดาว
ราดหน้า
เพราะอ่ะคุณ
เราชอบ
เพราะว่า
เออ
น้ำมันแบบโอเคดีอ่ะ
กลมกล่อมไม่ต้องปรุงใช่ป่ะแต่บุคลิกคือไม่ได้แซ่บมากนะ
อืม
แต่แบบว่ามันเหมือนหวานๆ
ไม่ได้ปรุง
ไม่ได้
ใช่มันแบบมีรสกลมกล่อมหวานๆอ่ะมาที่ลุงมั่ง
อันนี้เลย
เดาได้แน่นอนว่าหมี่กระเฉดเพราะว่าตักนางตักบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยให้กุ้งตัวใหญ่มากเนาะ
ก็กินอยู่คนเดียว ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
แล้วรสชาติเป็นไง
อร่อยได้อยู่ อร่อยมาก
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ <laughs> ต้องบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยได้อยู่ยังนึกถึงไอ้ทอย
อันนี้ไงนึกเรียกแล้วเลือกแล้ว
โอเค เรียกแล้วนะเรียบร้อยมาพี่ป้อม
ก็สิ่งที่พี่เลือกกันแหละ
สิ่ง
เนี่ย
ใช่ไหม
นะนี่
มันกรอบ
เกรียงมาก
สิ่งที่พี่เลือกใช่ต้องยอมรับเลยนะหอยทอดใช่ไหมหอย
เออมันกรอบ กรอบ แต่มันคู่
นางรม
เออ
เราเลือกหอยนางรมทอดเกลี้ยงขนาดนี้คิดดู
กรอบอยู่
อันนี้ดูเหมือนว่าซูกี้เนี่ยใครมองว่าแบบเอ้ยเหลือเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงไม่ใช่นะเขาให้เยอะมากแต่จริงรสชาติเขาแซ่บอยู่นะคือ
ใช่ใช่
ปรุงน้ำจิ้มมาแบบเต็มที่เลยเต็มรสเลยแต่ว่าคราวนี้อันนี้นะร้านนี้เราให้คะแนนนะเพราะว่าแต่ละอย่างราคาไม่แพงเลย100 บาทแต่ว่าได้กุ้งตัวใหญ่ๆตัวโตและทุกอย่างอร่อยหมดเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นแต่ตัวเรานะให้คะแนนเรื่องของเราเป็นเจ้าแม่แป้งแห่งประเทศไทยนะเราทานแป้งเยอะมากเราชอบหอยทอดบวกกับเส้นของหมี่กระเฉดเราเน้นกินแป้งนะเราก็เลยค่อนข้างชอบเส้นใหญ่ของราดหน้าก็ผัดได้ดีผัดได้ดีจริงๆใครชอบอะไรก็สั่งมาแล้วก็มาแชร์กันเขามีจานให้แบ่งให้นะไม่ได้ต้องแบบจ้วงอะไรนะมีโอกาสก็ลองมาชิมดูนะเยาวราชถนนแปลงนามก็ไม่ได้ไกลเลยแค่นี้เองนั่งรถไฟฟ้ามา